ว่าน้องๆทุกคนก็ต้องรักมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเหมือนและที่การรัก ว่าเรารักแล้วเราจะทำอย่างไรให้มหาลัยของเราอยู่รอดตลอดไป มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาของพวกเราได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรสายสนับสนุน และเรียนรู้อุทยานธรณีโลกจังหวัดสตูล ซึ่งเป็นเป้าหมายของมหาวิทยาลัยอยากให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้รู้จักวิทยาเขตสตูล และขณะเดียวกันก็ได้เรียนรู้อุทยานธรณีโลกจังหวัดสตูล ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาของเราเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาช่วยหนุนเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของอุทยานธรณีโลกจังหวัดสตูล เป้าหมายหลักของเราก็คือการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ให้เกิดความรักความสามัคคี สร้างภาวะความเป็นผู้นำให้กับบุคลากร ก็มุ่งที่จะให้บุคลากรของพวกเรารักมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากการจัดกิจกรรมรอบที่ 1 ไปแล้ว รอบที่ 2 ก็จะมีโอกาสตามมาในระหว่างที่ 23-25 มิถุนายนนี้ จะเกิดนิมิตหมายที่ดีให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาสายสนับสนุนทุกคนที่จะร่วมกันพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาและอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาอย่างมีความสุขตลอดไปค่ะ
จะรู้ว่าเสือเขาร้องว่าเสือเขาร้องเขาจะดังแค่ไหน เยี่ยมมากครับจะรู้ว่าช้างเขาร้องช้างเขาร้องเขาจะดังแค่ไหน
ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา โดยท่านอธิการบดี ท่านรองศาสตราจารย์ ดร.พัฒนาศรีโชติที่ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดโครงการอบรม เชิงปฏิบัติการเรื่องการพัฒนาบุคลากรสายสนับสนุน และศึกษาเรียนรู้ อุทยานธรณีโลกจังหวัดสตูลนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เมื่อบุคลากรมีศักยภาพ ก็จะช่วยในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของมหาลัยเพื่อไปสู่จุดหมายที่มหาลัยกำหนดค่ะ
ดีใจมากเลยนะคะที่มหาวิทยาลัยได้มีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่าจะทำให้บุคลากรของเราเนี่ยได้มีการทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกัน เป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน คิดว่าการจัดกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้จะส่งผลให้ คนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยสามารถนำความรู้หรือว่านำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ไปปรับปรุงแล้วก็ประยุกต์ใช้ในการทำงานให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น
สารสัมพันธ์นะครับความรักของคนในหน่วยงานนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สนุกมากเลยครับ และบอกได้เลยว่าวันนี้เป็นวันที่ทำให้มีความรู้จัก คนในที่ทำงานรวมไปถึงความสนุกอีกอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมในวันนี้สามารถพัฒนาให้เราเป็นคนดี แล้วก็พัฒนาในเรื่องของการทำงานได้อย่างแน่นอนครับ
วันนี้นะคะสำหรับโมที่เป็นน้องใหม่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสออกมาทำกิจกรรมนอกสถานที่นอกมหาวิทยาลัยกับ พี่ๆเจ้าหน้าที่ท่านอื่นนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ ซึ่งมันเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะ ที่ว่าเราได้มาทำความรู้จักการแลกเปลี่ยนกัน เพื่อที่ว่าเมื่อเรากลับไปในมหาลัยอะค่ะ ก็จะได้ประสานงานหรือว่าเจอยิ้มทักทายอะไรกันได้
นะครับคิดบวกไว้ก่อนเฮ้เฮ้เฮ้